มะม่วง
เป็นรอยฟันเลยใช่ไหม
ให้คนใช่ไหม ไม่รู้เขาเป็นเจ้าของต้นมะม่วงนี้หรือเปล่า แต่ต้นมะม่วงเนี่ยล้อมรอบบ้านเขาเยอะมากพี่ต้นใหญ่มาก มันเขาปลูกพืชปลูกสวนมานะพี่นะ นี่ป่าลึกหลังเดียวทุกคนนะ ผมไม่อยากเข้าไปพี่ดูเดี๋ยวเสียมารยาทนะ
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็กวันนี้ผมเข้ามาตามหา ดงมะม่วงดงหนึ่งพี่นะตอนนี้มะม่วงออกเยอะมากเป็นดงมะม่วงป่าซึ่งผมไม่รู้ว่าที่เรียกว่าดงมะม่วงป่าเนี่ยเป็นมะม่วงป่าหรือว่าเป็นมะม่วงธรรมดาเนี่ยแต่ว่ามาปลูกในป่าหรือเปล่าวันนี้เราจะไปดูกันทุกคนนะ ผมเดินมาได้ระยะแล้วเดินมาตามร่องน้ำแล้วก็มาเจอเส้นทาง ค่อนข้างจะรกมากๆพี่ FC ครับ เป็นเส้นทางที่ รถเก่ารถแบบเส้นทางเก่าที่รถเมื่อก่อนอะใช้วิ่งสัญจรกันนะทุกคนนะแต่ตอนนี้ก็ น่าจะไม่มีรถวิ่งแล้วพี่นะมันก็รกไปหมดเลยทุกคนถ้ามีรถวิ่งเนี่ยมันก็ยังพอโล่งๆอยู่แต่ตอนนี้ ทางเนี่ยมันรกไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะตามหาดงมะม่วงดงนี้กันทุกคนนะซึ่งถ้าผมเจอแล้วเนี่ยผมจะหาดูมะม่วงที่มันตกตามพื้นเนี่ยยังพอกินได้หรือเปล่าทุกคนนะถ้ากินไม่ได้ก็จะไม่กินเพราะอันตรายพวกแมลงเจาะเนี่ยมันทำให้มีไข่แมงวันได้นะ ก็วันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนนะ มาหา ดงมะม่วงที่อยู่ในป่าลึกซึ่ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีบ้านใครเลยหรือถ้าผมไปเจอที่พักอาศัยใครนะก็ถือว่าก็ดีนะโชคดีผมได้เข้าไปดูแล้วทำรู้จักเขานะ โอเคทุกคนฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ แฝดเล็กในการเดินป่าครั้งนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้ผมปลอดภัย เราจะไปดูว่าดงมะม่วงที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนแล้วก็มันมีลูกมะม่วงออกเยอะแค่ไหนแต่ว่าปีนี้ทุกคนครับ มะม่วงออกเยอะผิดปกตินะ ทุกปีทุกปีเนี่ยจะขาดตลาดแต่ปีนี้คือล้นหลามเลยทุกคนนะทุกที่มีมะม่วงหมดมะม่วงดกมากๆปีนี้ก็แปลกมากๆนะเป็นปีที่แปลกไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ โอเคงั้นเราไม่เสียเวลาทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของน้องน้องออมนะครับผมสไตล์ออมแอมตอนนี้กลับมาใช้งานได้แล้วเหมือนเดิมนะแต่ผมจะขึ้นโปรไฟล์ให้ดูแล้วก็ช่องของเดินทางออมแอมช่องใหม่ทั้ง2ช่องทุกคนนะก็คือว่าตอนนี้น้องทำ2ช่องเลยทุกคนนะก็ดีถือว่าหารายได้เสริมนะทุกคนนะโอเค ช่วยกันกด ไลค์กดแชร์แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อ support ให้เราได้รายได้จากตรงนี้ทุกคนไป เราเดินทางไปหาดงมะม่วง ในป่าลึกกันทุกคนนะ โอเคพี่ๆ ตอนนี้ผมก็เดินมาตามเส้นทางเก่าทุกคนนะก็ถือว่ายังดี ที่ยังพอมีเส้นทางให้ผมได้ เดินแบบนี้ทุกคนนะเป็นเส้นทางเก่าแบบนี้ ก็วันนี้ ผมภาวนาให้ผมได้เจอดงมะม่วงนะพี่ๆนะ แต่ ผมมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนผมได้กลิ่นนะได้กลิ่นเหมือนมะม่วงสุก เหมือนกลิ่นมะม่วงที่มันสุกแล้วมัน โชยกลิ่นมันโชยออกมาทุกคน โอ้ ป่าที่นี่ค่อนข้างจะ สวยงามทุกคนนะแล้วก็ดิบชื้นนะทุกคนนะผมดูแล้วดู แบบ เป็นอุ้ย พี่ FC ผมเจอ เป็นมะม่วงหรือเปล่า เป็นมะม่วงหรือเปล่าทุกคน นะ เดี๋ยวไปดูกันจะเปิดกล้องหลังให้ดูนะ นี่ครับพี่ๆต้นมะม่วงป่าหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะทุกคน แต่ลูกไม่มีเลยไม่รู้ลูกไปไหนหมด นี่ไง เจอแล้วพี่ๆแต่มันยังไม่สุกนะ โอ้หลายลูกเลยพี่นะดูสินะ หลายลูกอยู่นะพี่ๆหลายลูกอยู่ โอเคไป เดี๋ยวเดินเข้าไป ในดงมะม่วงกันทุกคน โอ้ทุกคนครับ ผมก็ มาถึงดงมะม่วงเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนครับดงใหญ่นะทุกคนนะดงใหญ่มากดูดิ หลายต้นเลยทุกคนนะ หลายต้นเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า จะมีมะม่วงให้เราได้กินหรือเปล่าสุกๆนะ เป็นดงมะม่วงที่อยู่กลางป่าลึกทุกคนนะอยู่กลางป่าลึก กลิ่นมะม่วงทุกคนนะกลิ่นมะม่วงแรงมากว้าว โอ้มะม่วงดงเบลเลอร์ทุกคนนะดงใหญ่มากดูดิ น่ามานอนพักที่นี่มากเลยนะทุกคนนะร่มเย็นมาก น่ามาสร้างห้างมากนะมันต้นมะม่วงเนี่ยดูดิ โอ้ กลิ่นมะม่วงแรงมากพี่ FC โอ้ ต้นใหญ่มาก สูงมากแล้วก็ลูกตัวเนี้ยลูกมะม่วงบางลูกผมก็ ยังมองเห็นนะแต่ในกล้องไม่จะเห็นหรือเปล่านะ นี่
กระสอบอะไรวะ นี่ไงพี่ FC ครับผมเจอแล้วครับหนึ่งลูก ผมเจอแล้วครับหนึ่งลูกนะ โอ้โหร่วงเยอะมาก ร่วงมาเยอะมากตามพื้นนี่ นี่ เดี๋ยวลองผ่ากันดูนะว่าจะ เนื้อจะเป็นไงทุกคนนะ นี่ลูกหนึ่งกินได้หรือเปล่า มา ลองผ่ากันดูนะทุกคน ทุกคนครับ ในขณะที่ผมเนี่ย นั่งอยู่นะ มะม่วงเนี่ย มันก็ร่วง <laughs> มันก็ร่วงดังตุบตับตุบตับแล้วก็กลิ่นมะม่วงเนี่ยโอ้โหหอมโชยมามากเลยพี่ ผมจะลองผ่าให้พี่ FC ดูนะทุกคนนะว่ามันจะน่ากินแค่ไหนนะมะม่วงในป่านี้ มา ทุกคนครับบางทีอ่ะ มันไม่เสียนะมันร่วงมาเนี่ยมันร่วงเพราะลมพัดพี่ๆ มันสุกแล้วมันร่วงเพราะลมพัดนะมันไม่เสียนะ มีก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะทุกคน มะม่วง มันไม่ใช่มะม่วงป่าทุกคนนะ เป็นมะม่วงที่มีคนเนี่ย เคยมาปลูกไว้นะ มาปลูกไว้แล้วอยู่ในป่าลึกอาจจะเป็นพวกคนป่า หรือชาวบ้านที่มาทำไร่แถวนี้หรือเปล่า ปลูกไว้ทีนี้ เขาก็เลยปล่อยแบบทิ้งไว้ให้มันโต ก็สุดท้ายได้กินทุกคนนะ ได้กินจนได้ทุกคนนะดูดิ หอมมากมันไม่เสียทุกคนนะ หอมมากอร่อยมาก มันมีบางลูกที่ กระรอกนี่กินนะทุกคนอยากให้ดู พวกกระรอกแทะ ทุกคนดู รอยฟันกระรอกจะไหมเนี่ย มันแทะเนี่ยเห็นปะ เป็นรอยฟันเลยจะไหม เป็นรอยฟันกระรอกแทะทุกคนดูดิ กระรอกแทะทุกคนนะ ก็ดีนะสัตว์ป่าพวกสัตว์ป่าก็ได้กินพวกผลไม้ด้วยทุกคน เดี๋ยวปอกเปลือกให้ดูทุกคนนะ นี่ผมเข้ามาในป่าลึกแล้วมาเจอดงมะม่วงที่ เราสามารถกินเพื่ออยู่รอดได้นะพี่ๆนะ ใครหลงป่ามาเจอดงมะม่วงนี้ก็สามารถกินเพื่อประทังชีวิตได้ก่อนนะ ผมเก็บตามพื้นก็ได้กินละเยอะมากๆเลย นี่หลายลูกเลยทุกคนนะดูดิ เนี่ย นิ่มๆเลยนะหลายลูกเลยทุกคนนะ มันลมพัดทุกคนนะลมพัดแรงมันก็เลยร่วง มีน้ำห้วยอยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวผมจะไปล้างมือล้างมีดด้วยถ้ากินเสร็จ ดูดิ โอ้โหช่ำๆช่ำๆเลยนะ หอมมาก ร่วงลงกับพื้นก็เยอะมากเลยนะ ดูลูกนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะ มะม่วงมันยังดีพี่นะมันแค่ตกมาเพราะลมพัด มันไม่เสียไม่ได้อะไรนะ ไม่รู้ว่ามะม่วงจะร่วงใส่หัวผมหรือเปล่านะ ทุกคนดูดิ เนื้อฉ่ำๆเลยดูดิ หอมหวานกรอบมาก มะม่วงป่าของแท้นะ อยู่ในป่าลึกขนาดนี้เลยนะ หลายต้นเลยทุกคนหลายต้นเลย นั่งกินใต้ต้นเลยนะ ช่ำๆเลย อร่อยทุกคนอร่อย มันเป็นมะม่วงแถวบ้านเราเนี่ย มะม่วงตับเป็ดหรือเปล่า แล้วมีคนปลูกทิ้งไว้หลายสิบปีแล้ว นะ ต้นใหญ่มาก มันมีคนเคยมาปลูกทิ้งไว้นะแล้วก็ ปล่อย รกร้างเลย อือหือ มันร่วงลงเรื่อยๆทุกคนนะ มะม่วงเนี่ยมันร่วงเรื่อยๆเลยนะ ลองพังนี้ดู กินทีเดียวจะได้ไปล้างมือทุกคนนะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ กินลูกสุดท้ายละ ไม่รู้มันอร่อยนะพี่คนนะมันอร่อย ลูกสุดท้ายผมจะไปล้างมือละ อันนี้ไม่ดีด้วยนะไม่ดี เหมือนเป็นพวกสัตว์ป่าร้องด้วยนะ ได้ยินไหมพี่ ร้องดังอยู่นะไม่รู้เป็นชะนีหรือเปล่า เสียงนกร้องโอ้โหมะม่วงตกข้างหน้าผมทุกคน มะม่วงตกข้างหน้าผมเลยพี่ จะร่วงใส่หัวกูไหมเนี่ย กรอบมาก ละมุนมาก ตกใจนะแล้วมะม่วงตกทีคิดว่าใครเข้ามาหรือเปล่า ถึงมีพวกชาวบ้านเข้ามาไม่แปลกคนนะเขาก็มาหาพวกมะม่วงกินนะ อาจจะมาเก็บมะม่วง ไปขายอีกทีก็ได้นะใครจะไปรู้นะ
สุกกำลังดีเลย มาเพื่อสิ่งนี้เนี่ย ทุกคนคงได้เห็นลูกของดาวเรืองนะที่ผมลงคลิปไปนะ ก็น้องน่ารักมากพี่ๆ ลูกดาวเรืองน่ารักมากนะก็ อยากให้ทุกคนเข้าไป ให้กำลังใจผมเลยนะในการ ทำคลิปเกี่ยวกับน้องกอย่านะ น้องน่ารักมากแล้วก็น้องเคยเรียนหนังสือด้วยแต่ว่าเงินหมดก็เลยไม่มีเงินก็เลยไม่เรียนต่อทุกคนนะสงสารน้องเหมือนกัน ก็จะคอยช่วยเรื่อยๆทุกคนนะคอย support ลูกดาวเรืองนะทุกคนนะสงสารเหมือนกัน เดี๋ยวขอไปล้างมือล้างมีดก่อนทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เหนียวมือมากทุกคนไป โอ้ยเกือบร่วงแล้วพี่ๆ เกือบร่วงแล้วนะ กล้องผม โอเค ล้างไม้ล้างมือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว กลับไปนั่งตรงกระเป๋าแล้วก็ ดูว่าเราจะทำอะไรต่อทุกคนนะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะมาหาตรงมะม่วงก็มาเจออย่างไวทุกคนนะ ไม่คิดว่าจะเจอไวขนาดนี้ โอเค อากาศดีมากทุกคน เป็นดงมะม่วงขนาดใหญ่ทุกคนนะใหญ่มากๆแล้วก็ มะม่วงเนี่ยเยอะมากปีนี้ทุกคนนะ ดูตามพื้นนี่ทุกคน ตามพื้นมันเยอะมากพี่ FC โอ้โหร่วงตามพื้นเต็มไปหมดเลยทุกคน เน่าเสียบางลูกก็ดีๆอยู่นะร่วงมาเนี่ยดีๆอยู่เลยนะ เหลืองอลามเลย ครับ ผมเลือกไปเจอเป็น เพลิงที่พักของใครก็ไม่รู้ทุกคน อยู่ในป่าลึกแบบนี้ แปลกมากแล้วเจ้าของก็ไม่อยู่ทุกคนนะ ผมยืนดูสถานการณ์ผมไม่เจอใครเลยพี่ๆ เป็นเพลิงที่พักอยู่ในป่าแห่งนี้พี่เจอไหมเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังให้ดูทุกคน ผมเพิ่งจะเหลือบตาไปเจอพี่ต้นไม้มันบังอยู่ผมเลยไม่เจอทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกล้องหลังกัน ให้คนเจอไหม
ไม่รู้เขาเป็นเจ้าของต้นมะม่วงนี้หรือเปล่า แต่ต้นมะม่วงเนี่ยล้อมรอบบ้านเขาเยอะมากพี่ต้นใหญ่มาก เหมือนเขาปลูกพืชปลูกสวนมานะพี่นะ นี่ ป่าลึกหลังเดียวทุกคนนะ ผมไม่อยากเข้าไปพี่ดูเดี๋ยวเสียมารยาทนะ ไม่มีใครอยู่ด้วยนะเดี๋ยวหาว่าผมเป็นโจรอีก อยู่คนเดียวทุกคนนะ มีของใช้ต่างๆเสื้อผ้าต่างๆแขวนอยู่ทุกคน ผมไม่อยากเข้าไปพี่นะผมกลัวแบบ ผมโดนใส่ร้ายนะว่ามาขโมยของหรือเปล่า แต่เขาอยู่คนเดียวจริงๆทุกคนเขาอยู่หลังเดียวจริงๆนะ อยู่หลังเดียวแบบนี้เลยอะ มีใครอยู่หรือเปล่าพี่ ไปดูกัน อยู่ห่างๆนี่แหละ อยู่หลังเดียวจริงๆนะทุกคน ใครมาสร้างไว้หรือเปล่านะ ใครมาสร้างไว้หรือเปล่าหรือเป็นที่ของ คนเฝ้าไร่นี่หรือเปล่าทำไร่ทำสวนนี่หรือเปล่าทุกคน ก็ไม่แน่นะทุกคน อยู่หลังเดียวในป่าเลยนะ อยู่ในป่าปลูกต้นกรุงต้นกล้วยไว้ปลูก พวกต้นมะพร้าวไว้ทุกคนนะ ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวข้างในนะพี่นะ แต่เก่งนะทุกคนนะอยู่อย่างนี้ได้ยังไงอะลึกขนาดนี้ ที่มันอำนวยมากพี่นะพื้นที่อำนวยมากติดน้ำด้วย ถ้าไม่มีอะไรผมก็จะ เดินทางกลับแล้วแต่ผมแปลกใจที่ว่าเขามาอยู่คนเดียวแบบนี้เลยพี่ทุกคน แปลกมาก ขึ้นมาจากน้ำผมหันไปเจอเอ้ามีบ้านคนนี้ ผมเพิ่งจะเห็นอะเหมือนผมแบบตาฝาดหรือว่าอะไรผมก็ไม่ตาฝาดนี่หว่า บ้านคนจริงๆด้วยนะ เหมือนไม่มีอะไรเลยไม่มีใครอยู่หรือเปล่า